สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาแก้สมการพหุนามตัวแปรเดียวกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทีนี้คลิปนี้ทำมาเพื่อนะครับอยากให้นักเรียนเห็นภาพนะครับในการ ใช้ความรู้ของทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะมาใช้ในการแก้สมการพหุนามนี้นะครับ ทีนี้ทำไมต้องต้องต้องใช้ทฤษฎีบทนี้นะครับ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้นักเรียนข้างหน้าตัวนี้นะครับ มันมันไม่ใช่หนึ่งนะครับ มันเป็นเลขจำนวนเต็มอื่นที่ไม่ใช่หนึ่งนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องใช้ทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะนะครับ ในการช่วยแยกตัวประกอบ ของโจทย์ข้อนี้นะครับ นักเรียน แต่ทีนี้นะครับครูขอละวิธีการแยกตัวประกอบไว้นะครับ เพราะว่าครูได้ทำให้ดูแล้วในคลิป นะครับของการแยกตัวประกอบโดยใช้ทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะนะครับ นักเรียนลองย้อนคลิปไปดูวิธีแยกตัวประกอบของโจทย์ข้อนี้นะครับ เพราะมันเป็นโจทย์เดียวกันเลยนะครับ อ่ะดังนั้นครูขอข้ามขั้นตอนการแยกตัวประกอบนะครับ ซึ่งก็ใช้วิธีการหารสังเคราะห์ เหมือนที่ครูเคยพาทำนะครับ โดยท้ายที่สุดนะครับ ถ้านักเรียนไปดูคลิปนั้นนะ โจทย์ข้อนี้นะขอดูโจทย์ก่อนเนาะ โจทย์ข้อนี้คือตรงนี้นะครับ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสามบวก สิบหก เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์นะครับ พอมาแยกตัวประกอบได้เป็นมันจะได้สามวงเล็บนี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งคูณ สอง เอ็กซ์ บวกสามแล้วก็คูณ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะเมื่อแยกตัวประกอบได้สามวงเล็บแบบนี้เสร็จปุ๊บก็ใช้หลักการแก้สมการแบบเดิมเลยครับนักเรียนคือคืออะไรครับ คือการที่สามวงเล็บนี้นะครับ การที่สามวงเล็บตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ย หลักการเดิมเลยครับว่าการที่มันคูณกันแล้วได้ศูนย์นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าแต่ละวงเล็บมันก็ต้องเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ถูกไหมแต่ละวงเล็บมันก็ต้องเป็นศูนย์มันถึงคูณกันได้ศูนย์นะครับ อ่าเราก็ใช้หลักการตัวนี้แหละครับในการถอดสมการออกมาทีละวงเล็บนะครับ ดังนั้นวงเล็บแรกเราจะได้ว่าอะไรครับ วงเล็บแรกเราจะได้ว่า สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับเท่ากับศูนย์นะครับ วงเล็บที่สองเราจะได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวกสามนะครับเท่ากับศูนย์และวงเล็บขวามือสุดเราจะได้ว่า สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นั่นคือนักเรียนจะได้สมการดีกรีหนึ่งตัวแปรเดียวนะครับสามสมการ ทีนี้แก้โจทย์ไม่ยากละก็ใช้การย้ายข้างปกตินะครับมาดูซ้ายมือสุดก่อนนะครับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ตัวนี้นะครับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หาค่า x เราจะทำยังไง เราก็ย้ายลบหนึ่งไปกลายเป็นบวกหนึ่งใช่ไหมครับสองคูณ x อยู่ก็ย้ายไปหาร ดังนั้นสมการแรกได้ x คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง สมการที่สองนะครับ สมการที่สอง สอง เอ็กซ์ บวกสามเท่ากับศูนย์ดังนั้นก็ย้ายข้างนะครับย้ายสามไปลบก็ได้เป็นลบสามใช่ไหมครับสามมันบวกอยู่ย้ายไปลบเนาะส่วนสองมันคูณ x อยู่ก็ย้ายไปหาร เป็นลบสามส่วนสองนะครับ อ่าไม่ยากแล้วเนาะและสมการสุดท้ายนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ย้ายข้างนะครับย้ายหนึ่งไปลบก็ได้ลบหนึ่งนะครับย้ายสามไปหารก็ได้ลบหนึ่งส่วนสามดังนั้นจะได้คำตอบอยู่สาม ค่านะครับของ x นะครับก็คือเศษหนึ่งส่วนสองลบสามส่วนสองแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสามนะครับก็ตอบเป็น เซตคำตอบดังนี้นะครับ โอเค อ่ะใครไม่เข้าใจว่า ทำไมได้มาถึงจุดนี้นะครับอย่างที่ครูบอกคือให้ย้อนกลับไปดูคลิปการแยกตัวประกอบโดยใช้ทฤษฎีบท ตัวประกอบตรรกยะนะครับซึ่งครูใช้โจทย์ข้อเดียวกันเลยนะครับในการแสดง ดังนั้นนะครับในเมื่อโจทย์ข้อเดียวกันคลิปนี้ครูก็เลยขอข้ามขั้นมาตรงที่ว่ามันแยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับเราจะหาคำตอบได้ยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ